เผยโฉมผู้คว้าช่อดอกไม้งานแต่ง เต๊ะ ศตวรรษ เริ่มต้นคู่ชีวิตถูกต้องตามหลักศาสนาและกฎหมายสำหรับคู่รักต่างวัย เต๊ะ ศตวรรษ เศรษฐกรที่เพิ่งคว้าเจ้าสาว คนสวยดีกรีแอร์โฮสเตสสายการบินดัง แจ็คกี้ แพรวไพลิน เข้าพิธีแต่งงานกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ที่ผ่านมาในโบสถ์คริสตจักรที่สอง สามย่าน ซึ่งนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการและนอกวงการตบเท้าร่วมยินดีกับบ่าวสาวอย่างคับคั่ง และชมสาวผู้โชคดีที่คว้าช่อดอกไม้ในงานแต่งของทั้งคู่นั้นก็คือ นักแสดงนักธุรกิจสวยอายวราไพริน อายสงครามนางงามนั่นเอง โดยเจ้าตัวยังได้เปิดใจสั้นๆเอาไว้ว่า ยืนเก้อมาสิบปีก็เพิ่งได้งานนี้เช่นกัน วันนี้ที่เราได้รับช่อดอกไม้ด้วยแหละ สำหรับอายวราไพรินเคยโด่งดังและแจ้งเกิดจากละครสงครามนางงามกับบทบาทสุดแซ่บบีบี เคยผ่านการประกวดดัชชี่บอยแอนด์เกิร์ล สองพันสิบสอง ก่อนจะมีโอกาสและได้แสดงละครกับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด จนเป็นที่จดจำทั่วบ้านทั่วเมือง ปัจจุบันผันตัวไปเป็นธุรกิจเป็นหลัก ทั้งช่วยที่บ้านดูแลกิจการรวมไปถึงธุรกิจของตัวเองหลายอย่าง ทั้งการส่งออกและผลักดันสินค้าไทยสู่ตลาดตะวันออกกลาง มีสาขาในประเทศบาห์เรนและดูไบรวมไปถึง ซี อี โอ วาราพลตี้ ทำธุรกิจ event organizer และธุรกิจอาหารเสริมอีกด้วย เรียกได้ว่าสวยเก่งครบเครื่องแบบนี้หนุ่มคนไหนจะได้หัวใจของสาวอายไปครอง